Green Report วันนี้คุณผู้ชมน่าสนใจมากห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่าเป็นเรื่องของแมงมุม
ค่ะ
นะฮะเจอกับพี่บีนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Green Report จะพาไปพิสูจน์ค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์ออกมาพูดถึงประโยชน์ของเส้นใยแมงมุม ว่าแข็งแรงเทียบเท่าใยเหล็กเลยนะคะ สามารถทำเสื้อเกราะกันกระสุนได้เลย ข้อเท็จจริงเรื่องนี้เป็นอย่างไร ไปหาคำตอบกันค่ะ เรามากันที่ป่าคุ้งบางกระเจ้าจังหวัดสมุทรปราการ มาพิสูจน์ความแข็งแรงของเส้นใยแมงมุม และความน่าอัศจรรย์ในการสร้างรังที่ไม่ธรรมดา
ในบางกระเจ้านี่ส่วนใหญ่จะเป็นแมงมุมที่ชักใยเนื่องจากว่า มันใกล้แม่น้ำใกล้ความชื้นแล้วก็มีป่าแล้วก็มีช่องว่างให้เขาชักใยได้ค่อนข้างเยอะแมงมุมที่อยู่บนพื้นดินเนี่ยที่อยู่ในรูดินเนี่ยจะไม่ค่อยมีสิ่งที่น่า ทึ่งก็คือว่า มันปรับตัวดึงใยให้มันเกิดสมดุล แล้วลอยอยู่ในอากาศโดยที่รับแรงลมมากกว่า หลายๆเท่าของตัวมันเองได้ยังไงอันนี้น่าสนใจมากแรงกระแทกแรงเนี้ยรู้จักอย่างเงี้ย สมมติว่าลมพัดโยกเงี้ย
ก็อยู่ได้
เห็นไหมมันก็อยู่ได้โดยที่ไม่ร่วงไม่หล่นเลย แรงเนี่ยพอๆกับแผ่นดินไหว8 ลิตรนะ
นอกจากจะเจอแมงมุมใหญ่ยุ่ง แมงมุมใหญ่กลมแล้ว เรายังได้เจอกับแมงมุมนุ่งสิ้น ที่เรียกตามลวดลายคล้ายคนนุ่งสิ้น ค้นพบครั้งแรกในปี 2012 โดยชาวยุโรป ด้วยนิสัยที่ไม่ดุร้าย เราจึงใกล้ชิดกับมันได้ เพราะมีผู้เชี่ยวชาญควบคุม
ใยแมงมุมเนี่ยมีความแข็งแรงมากนะครับ ในงานวิจัยเนี่ยเขาวิจัยแล้วว่ามันมีความเหนียวกว่าเหล็กเช่นเราหาเหล็กขนาด2นิ้วเราหาใยแมงมุมมา2นิ้วเนี่ยจะใช้สักกี่ตัวถึงจะทำได้ซึ่งเป็นในความเป็นจริงทำไม่ได้แต่ว่าเอาคุณสมบัติที่ใกล้เท่ากันในปริมาณที่หาได้แล้วมาเทียบกันแต่แล้วก็งานวิจัยที่เอาไปทำเสื้อกันกระสุนเอาไปทำเสื้อเกราะพวกนี้ทำจากสารสังเคราะห์ซึ่งเกิดจากการสังเคราะห์โครงสร้างของใย
คือเหมือนคำนวณแล้วก็ดูวิธีการก่อสร้างของมันว่ามันทำยังไงแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้
ใช่ครับ ใช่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  ใช่ครับ
ผู้เชี่ยวชาญย้ำถึงผู้ที่มีความชอบและต้องการซื้อหาแมงมุมหายากมาเลี้ยง ว่านอกจากต้องศึกษาข้อกฎหมายแล้ว ควรศึกษาพฤติกรรมของแมงมุมชนิดนั้นๆให้ถี่ถ้วนด้วย เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมรอไม่ได้ เห็นแบบนี้แล้วหลายคนบอกว่าไม่ต้องเข้าไปถึงในป่าก็ได้นะคะใยแมงมุมแบบนี้บนตามฝาบ้านเนี่ยก็มีเยอะเหมือนกัน
แล้วมันได้ไหม
ตามฝาบ้านเลย
มันได้ไหม
ไม่ได้แบบนั้นหมายถึงบ้านรกนะคะคุณผู้ชม
ต้องทำความสะอาดนะครับขอบคุณพี่บีด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ